รีวิวระบบเสียงร้าน Airport จังหวัดนครปฐมดียังไง เดี๋ยวพาไปดู <laughs> ร้านอลังการใหญ่โตสุดยอดจัดจ้าบ
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
sub bass 16 ใบใช้ตู้ของ Wave Engine <laughs> ก่อนที่จะเป็น VL อย่างจ้าบสุดยอด เสียงกลางแหลมข้างละ 8 ใบใช้ตู้ของ VL Audio โอ้โหยังแจ่ม Front fill 4 ใบก็ใช้ของ VL นะจ๊ะ มอนิเตอร์ก็ของ VL ให้ยุบขยับไปหมด Power ก็ใช้ของ VL Audio คือกัน เซ็ตเบลอเลยทีเดียว คอร์สใช้ของ VDSP มาตรฐาน Stage box ใช้ของ Midas DL32 อย่างเท่ มิกเซอร์ใช้ของ Midas M32R ตัวเล็กสเปคมาตรฐานอย่างจับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องดนตรีบนเวทีกันแล้วก็ใช้อะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ นี่ฮะตัวแรก ทีวีครับตู้คีย์บอร์ด ฮะ ยังไม่รู้เลย ตู้กีตาร์ครับ เลนนี่ เขาว่าประมาณนี้นี่ ผมมาตั้งป้ายไว้ กลอง ทาม่า อยู่ในคอกอย่างจับ ซูซูกิข้าง GM อ่ะ GM เลยท็อปไปนิดเดียวอ่ะ เชฟเก่า ข้างเชฟเก่าก็เป็นสูตรซูซูกิไง เออสูตรซูซูกิแหละเชฟเก่า แอมกีตาร์อีกตัวนึงครับ เลนนี่ สุดจ้าบกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกัน ไป
T4 เช็คทดสอบ H A R O O T O H T Hello H T เช็คทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบ สวัสดีจ้ะสวัสดีครับ T H ฮฮฮเยเยเย
เฮ้ยเฮ้ย
T
two
K K K
two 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 ฮัลโหลสวัสดีครับ
T H H
ผมประกาศนะว่าขึ้น4 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน เต็มคลิป โอกาสไปแล้ว
ฮัลโหลเฮ้ย one two วินาทีมีค่าเราออกมาลาราตรีสีเทา รินมารินให้เมา โรยไปด้วยแบงค์เทา คืนนี้เมียไม่ว่า คืนนี้เมียไม่ว่า Thailand represent เอพีเรา
Bad boy.
ก็เธอนั้นหนักก็มีเธอนั้นอึกอายังมีชาเธอรู้สึกนะจีดูแลแม่และแม่แต่กูได้เชื่อ Yummy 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 จะเกิดเป็นขับไปเวลา แค่จะเป็นขนมแหละพี่มองฉันไปโดนคนเตียงลองชิมดู ก็ผมมันแค่เต้นอีกชิโร่ไม่ใช่ตอนนี้คุยไม่เจรจาเธอไม่ธรรมดาเธอไม่ธรรมดาเธอจะกินโลเกมใหญ่สักแค่นกกระทาเธอบอกเมียเอาเธออยาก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  ชิคกี้ชักชิคกี้ชักชิคกี้ชักบูมบูมบูมสบายมาตามาชูนะที่ละโบนให้ละกับไปมาเธออะไรมาเอากับพี่พี่ก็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 โอ้ฉันไม่นะก็มีโอ้ฉันไม่ ยังมีจะเธอฉันนะจะจีดูแลไปเลยไป Welcome to the trap กัมมี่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 
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
จุกรู